ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ 26 มกราคม 2567 ขอคนละ1ไลค์แต่ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะ อ็องเดร โอนาน่า ผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมอรูน พิจารณาการกลับไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรต้นสังกัด หลังตกเป็นตัวสำรองในเกมกับแกมเบีย และได้ไปมีปากเสียงกับซามูเอล เอโต้ประธานสหพันธ์ฟุตบอลของแคเมอรูน ริโกแบร์ซงตัดสินใจใช้งานคนอื่นลงทำหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูตัวจริงในเกมชี้เป็นชี้ตายกับแกมเบีย เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา โดยโอนาน่าผู้รักษาประตูปีศาจแดง ตกเป็นแค่ตัวสำรองแบบไม่มีใครคาดคิดทำให้มือกาวรายนี้กำลังพิจารณาที่จะถอนตัวออกจากทีมชาติแคเมอรูน แม้เป็นการแข่งขันที่ยังไม่สิ้นสุด และจะกลับไปสโมสรต้นสังกัด หลังไม่พอใจกับการถูกถอดออกจากการเป็น 11 ตัวจริงในเกมนัดล่าสุดของรอบแบ่งกลุ่ม รวมถึงการไปมีปากเสียงกับซามูเอล เอโต้ที่ระหองระแหงกันมาตั้งแต่ฟุตบอลโลก 2-2 ที่เจ้าตัวถูกส่งกลับบ้านระหว่างทัวร์นาเมนต์